สวัสดีครับ พบกันนะครับกับช่างโต้งนะครับผมไข่มุกสยาม โซลาร์เซลล์นะครับเจาะบาดาลติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์ นะครับ มื้อนี้นะครับก็มาเจาะ น้ำบาดาลกับลูกค้าครับผม อยู่ที่ ตำบลอินจันทร์อำเภอประจักษ์นะครับผม เฮาก็จะมี การสำรวจตาน้ำก่อนเจาะนะครับผมอันนี้นะครับเครื่องมือนะครับ บ้านๆนะครับผม ที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดนะครับเห็นว่าดาวซิ่งนะครับผม ตรวจวัดหาน้ำนะครับ คือ หันย่างไปพื้นที่ที่ มีน้ำนะครับ มันก็จะดูดกันไฟกันนะครับผม ถ้าว่ามีน้ำมันก็จะ ยังบ่เข้านะครับ ตัวนี้เฮาบ่ได้บังคับให้มันเข้านะครับ มันจะวิ่งของมันเองนะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับอยู่นี่ตรงนี้ก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะขวางทางนะครับ ผมเนี่ยมันแล่นเขาเองนะครับ ผม นะครับ จะเอาตรงที่สะดวกสักหน่อยนะครับ ที่ว่าเป็นแต่เกะกะทางเที่ยวนะครับ ของลูกค้า นี่นะครับ นี่เห็นว่ามันแล่นเขาเองนะครับบ่ได้บังคับมัน นะพอเขายางมามันก็วิ่งออกนะครับยางออกจากหมองที่ เฮาเฮ็ดเครื่องไม้ไว้ นี่ครับ เนาะ นะครับ ยาง มาปึ๊บ นี่ครับ มันวิ่งเขา นะครับ นี่ย่างสำรวจเบิ่งรอบๆ ตรงนี้ก็นี่นะครับ นี่เราจะย่างวน รอบๆจุด ที่เราสิเจาะนะครับสำรวจน้ำบริเวณ เดียวกัน นะครับ ตรงนี้ก็แล่นเขาเอง นะครับผม นี่ก็ บริเวณแถวนี้นะครับรู้สึกว่าจะ ดูดแห้งนะครับ นี่เห็นว่าดูดแห้งครับผม เขาเองนะครับผม รอบๆตรงนี้นะครับเราก็จะเลือกพื้นที่ตรงที่ บ่อเกะกะทางเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะแอบทางพอดี เฮ็ดเครื่องไม้ไว้นะครับผม